สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะ ซึ่งก็ได้แก่นะคะ อันแรกเลยคือถ่านหินนะคะ อันที่สองเลยก็คือหินน้ำมันนะคะ แล้วก็อันที่สามคือปิโตรเลียมนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนกันแค่สองตัวก็คือถ่านหินแล้วก็หินน้ำมันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยก็คือถ่านหินนะคะ ลักษณะการเกิดของถ่านหินนะคะ ก็เกิดจากการทับถมนะคะของซากพืชนะคะ ทับถมของซากพืชนะคะ ในแอ่งตะกอนน้ำตื้นภายใต้ความดันที่สูงนะคะ แล้วก็มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ การแบ่งชนิดของหินเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณคาร์บอนนะคะ ค่าความร้อนเมื่อเผา แล้วก็ลำดับการแปรสภาพซึ่งพอมาดูจากภาพเนี่ยจะมีการแปรสภาพไปสามอย่างก็คือพีท ลิกไนท์ บิทูมินัส แล้วก็แอนทราไซต์นะคะ ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะการเกิดถ่านหินกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ บริเวณแอ่งน้ำนะคะ เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชนะคะ แล้วก็ซากพืชที่ถูกที่ตายเนี่ยก็จะถูกทับถมกลายมาเป็นพีทนะคะ ซึ่งจะยังเห็นลักษณะซากพืชนั้นอยู่นะคะ อันดับที่สองเนี่ยหลังจากนั้นเวลาผ่านไปนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีนะคะ พีทจะถูกทับถมและดันลงมานะคะ ให้มันลึกยิ่งกว่าเดิม นี่นี่คือพีทนะคะ แล้วก็กระชั้นบนเนี่ยก็จะกลายมาเป็นลิกไนท์นะคะ ต่อไป อันที่สามเนี่ยเมื่อความร้อนนะคะ แล้วก็แรงกดดันเนี่ยทำให้ถ่านหินนะคะ เกิดการแปรสภาพนะคะ กลายเป็นบิทูมินัสนะคะ บิทูมินัส ซึ่งอยู่ลึกลงมาเนาะ และสุดท้ายนะคะ ก็ความร้อนที่สูงขึ้นเนี่ยจะเร่งให้ถ่านหินนะคะ แปรสภาพอย่างรวดเร็วนะคะ กลายเป็นแอนทราไซต์นั่นเองนะคะ อ่ะ หรือถ้าดูตามแผนภาพนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะเกิดมาเป็นพีทก่อนนะคะ จะเกิดมาเป็นพีทก่อน นะคะ เป็นพีทก่อน ซึ่งพีทก็เกิดจากการสะสมทับถมของซากพืชในระยะเวลาที่ไม่นานนะคะ ลักษณะที่เด่นชัดของพีทเลยก็คือยังเห็นซากพืชเดิมได้อยู่นะคะ แต่ว่าเวลาแห้งแล้วก็จะติดไฟนะคะ ส่วนชั้นที่สองถัดลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นของลิกไนท์นะคะ มีการทับถมยาวนานกว่าพีทนะคะ แล้วก็มีคุณภาพมากกว่าพีทนะคะ มีสีที่เข้มนะคะ เนื้อแข็งนะคะ ความชื้นต่ำนะคะ เอามาใช้ประโยชน์ก็คือเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ถัดลงมาอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ จะเป็นชั้นของบิทูมินัสนะคะ ซึ่ง มีการทับถมที่ยาวนานนะคะ แล้วก็ได้รับความร้อนสูงนะคะ อัดแน่นจนเป็น อัดตัวแน่นนะคะ แล้วก็มีสีดำนะคะ ให้ความร้อนที่สูงนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ในอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรม หรือโรงงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งระหว่าง ซึ่งระหว่างตัวที่เป็นลิกไนต์กับบิทูมินัสนะคะ จะมีอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าซับบิทูมินัสนะคะ อ่า บิทูมินัส ซึ่ง ก็จะมีคุณสมบัติอยู่ระหว่างลิกไนต์กับบิทูมินัสนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายคือชั้นล่างสุดเลยนะคะ ชั้นนี้คือชั้นของแอนทราไซต์นะคะ ชั้นนี้เนี่ยจะได้รับความร้อนและความดันที่สูงมากนะคะ จนน้ำและแก๊สเนี่ยระเหยไปหมดเหลือแต่คาร์บอนนะคะ ลักษณะของมันจะเป็นเนื้อแข็งนะคะ สีดำวาวติดไฟยาก แต่ถ้าติดไฟแล้วนะคะ มันจะให้ความร้อนสูงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีควันเอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ หรือจากนี้ดูง่ายๆเลยนะคะ ตัวที่มีคาร์บอนมากที่สุดก็คือตัวที่ให้ความร้อนมากที่สุดก็คือแอนทราไซต์นะคะ บิทูมินัส ซับบิทูมินัส ลิกไนต์ แล้วก็พีทนะคะ แต่ถ้าดูจากระยะเวลาการทับถมเนี่ย ตัวที่เกิดขึ้นตัวแรกเลยก็คือพีท ลิกไนต์ ซับบิทูมินัส บิทูมินัส แล้วก็แอนทราไซต์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพของโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้านะคะ จากถ่านหิน และถ่านหินที่ประเทศไทยใช้ในการผลิตนะคะ ก็คือหินลิกไนต์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคำถามนะคะ เกี่ยวกับถ่านหินนะคะ ข้อที่ สามสิบเก้า นะคะ ข้อใดอธิบายถึงถ่านหินได้ถูกต้องนะคะ หนึ่งนะคะ เป็นหินแกรนิตที่กำเนิดจากซากพืชต่างๆ หลายล้านปี ใช่หินแกรนิตไหมคะ สอง เกิดจากการทับถมของซากพืชต่างๆ ภายใต้ความร้อน ความดันสูง สาม มีลักษณะแข็งไม่เปราะหักง่าย มีสีน้ำตาลถึงสีดำ สี่ มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบตั้งแต่ร้อยละสี่สิบโดยมวล อ่ะ เมื่อกี้เราดูไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าถ่านหินเนี่ยมันเกิดจากการสะสมทับถมของซากพืชซาก ของซากพืชต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สองนะคะ ต่อไปให้เรียงลำดับปริมาณคาร์บอนนะคะ จากมากไปหาน้อย อ่ะ เมื่อกี้นี้ครูก็เรียงให้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือตัวที่มีมากที่สุดก็คือแอนทราไซต์เนาะ ลองมาเป็นบิทูมินัส เป็นซับบิทูมินัส เป็นลิกไนต์ แล้วก็เป็นพีทนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สี่นะคะ ต่อไป สี่สิบเอ็ด ถ่านหินประเภทใดมีซากพืชที่ยังสลายไม่หมด เมื่อติดไฟจะมีควันมาก อ่า คือตัวไหนคะ ตัวที่เกิดขึ้นตัวแรกเลย คือตัวอะไรคะ อ่า ถูกต้องนะคะ ก็คือพีทนะคะ เวลาเรียงก็จำไว้ พีท ลิกไนต์ ซับบิทูมินัส บิทูมินัส แล้วก็แอนทราไซต์นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่สิบสอง ให้เรียงลำดับความชื้น นะคะ จากมากไปน้อย จากมากไปน้อยให้ถูกต้อง นั่นแสดงว่าความชื้นนั่นแสดงว่าเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่นานเนาะ แสดงว่าเกิดขึ้นก่อนไปจนถึงเกิดขึ้นช้าสุดเลย ก็เรียงจากเมื่อกี้นี้เลยที่ครูท่องให้ฟังก็คือ พีท ลิกไนท์ ซับบิทูมินัส บิทูมินัส แล้วก็แอนทราไซต์นะคะ ก็ตอบข้อที่สามนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหัวข้อของหินน้ำมันนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหินน้ำมัน นั่นแสดงว่ามันน่าจะมีน้ำมันอยู่ในหินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช่หรือเปล่านะคะ หินน้ำมันเนี่ยเป็นหินดินดานนะคะ ที่มีเนื้อละเอียด มีสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลไหม้นะคะ เป็นหินดินดานเนาะ เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ภายใต้แหล่งน้ำ ดูนะคะ เมื่อกี้นี้ถ่านหินแค่ซากพืช แต่ถ้าเป็นหินน้ำมันคือซากพืชซากสัตว์นะคะ ที่มีปริมาณออกซิเจนจำกัดนะคะ อุณหภูมิสูงและถูกกดทับจากการทรุดตัว ทรุดตัวของเปลือกโลกนะคะ เป็นเวลานับล้านปีนะคะ แล้วก็ทำให้ซากพืชซากสัตว์เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นสารเคอโรเจนนะคะ นักเรียนจำไว้นะ สารเคอโรเจน คือสารสีดำๆที่พบในหินน้ำมัน ซึ่งเมื่อเรานำเคอโรเจนตัวนี้นะคะ มาสกัดด้วยอุณหภูมิ ห้าร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เป็น หินน้ำมันซึ่งสามารถนำไปกลั่นเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันได้หลายประเภทเลยนะคะ เอาไปกลั่นเป็นน้ำมันได้หลายประเภทเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เคอโรเจนคือสารที่พบในหินน้ำมันนะคะ หรือบางตำราเขาจะเรียกว่าเคโรเจนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่คือลักษณะการเกิดหินน้ำมันนะคะ หรือว่า oil oil shale น่าจะใช่นะคะ เป็นเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะ ซึ่งเกิดจากการทับทับถมซับ ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ภายใต้แหล่งน้ำนะคะ เป็นเวลานานมีสมบัติติดไฟเนาะ นี่ นี่คือขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือซากพืชซากสัตว์แพลงก์ตอนแล้วก็ดินเหนียวนะคะ ที่เกิดการตกตะกอนทับถมกันที่ ห้า องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่ เอ่อ มีเป็นแหล่งน้ำที่มีออกซิเจนที่น้อยนะคะ ส่วนขั้นที่สองนะคะ มาถึงขั้นตรงนี้นะคะ ก็เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปีนะคะ เปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงทรุดตัวลงนะคะ ซากพืชซากสัตว์นะคะ ก็ไปรวมกัน ก็ไปรวมกับแร่ธาตุที่ผุพังนะคะ มาจากชั้น หิน ซึ่งเป็นสารอินทรีย์ก็จะถูกทับให้มันลึกลงไป ตอนแรกมันอยู่ข้างบนเนาะ ไปไปมาๆโดนทับลงมาแล้วให้อยู่ด้านล่างนี่ค่ะ ต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปภายใต้ความร้อนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนาะ และความกดดันที่สูงขึ้นนะคะ น้ำที่อยู่ภายในซากพืชซากสัตว์ก็จะระเหยออกหมดนะคะ แล้วก็สารอินทรีย์ที่อยู่ในซากพืชซากสัตว์จะเปลี่ยนรูปไปเป็นสารเคอโรเจนนะคะ และนะคะ สารเคอโรเจนเมื่อผสมกับตะกอนดินนะคะที่ถูกอัดแน่นนะคะจนกลายมาเป็นหินน้ำมันนะคะและอุณหภูมิเนี่ยภายใต้อุณหภูมิที่สูงขึ้นด้วยเนาะดังนั้นหินน้ำมันนะคะจึงเป็นหินตะกอนที่มีเนื้อละเอียดนะคะมีสีน้ำตาลนะคะเป็นหินตะกอนนะ หรือน้ำตาลไหม้นะคะมีสารคอลลาเจนสีดำเป็นชั้นบางๆแทรกอยู่นะคะระหว่างชั้นหินตะกอนนะคะคล้ายกับหินที่เป็นแหล่งปิโตรเลียมแต่ หินน้ำมันมีปริมาณ คอลลาเจนมากกว่าปิโตรเลียมนะคะ นี่นะคะนี่ก็คือสรุปลำดับขั้นตอนในการเกิดเป็นหินน้ำมันนะคะใช้เวลา สามถึงหกร้อย ล้านปีจนถึงปัจจุบันนะคะถึงจะได้เป็นหินน้ำมันเกิดขึ้น ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากหินน้ำมันเมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่ามันมีคอลลาเจนอยู่ใช่ไหมคะแล้วไปนำไปกลั่นนะคะมันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะอันแรกเลยก็คือได้น้ำมันก๊าซนะคะน้ำมันตะเกียงนะคะพาราฟินนะคะน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันหล่อลื่นนะคะไข นะคะ แนฟทานะคะแล้วก็แอมโมเนียมซัลเฟตนะคะพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากหินน้ำมัน ต่อไปนะคะมาดูคำถามกันบ้างนะคะข้อใดคือสารประกอบที่อยู่ในหินน้ำมันอะไรคะคืออะไรเจนเจนใช่ไฮโดรเจนไหมออกซิเจนไหมเคอโรเจนไหมหรือไฮโดรเจน อ่ามันคืออะไรคะมันก็คือเคอโรเจนนั่นเองนะคะวิธีจำง่ายๆอะไรอยู่ในหินน้ำมันก็คล้ายๆกับคอลลาเจนนั่นแหละก็คือคอลลาเจนนะคะข้อสุดท้ายนะคะข้อใดคือความแตกต่างระหว่างถ่านหินและหินน้ำมัน วัตถุต้นกำเนิดระยะเวลาในการเกิดการนำไปใช้ประโยชน์ความร้อนและแรงกดดันที่ได้รับนักเรียนคิดว่าอะไรคะ ถ่านหินมันเกิดจากอะไรคะมันเกิดจากซากพืชเนาะแต่ถ้าเป็นหินน้ำมันเนี่ยมันเกิดจากซากพืชแล้วก็ซากสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะแล้วนี่นะคะก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของถ่านหินและหินน้ำมันนะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่น้อยนะคะเราไว้พบกันใหม่ในคาบหน้าสวัสดีค่ะ